อืม
บอกเลขสามหกตีเขาเจะว่าบ้าตีออกตัว
เขาเจ้าก็ว่า
บ้า
เก่า
อ้าวบ้า
แต่โตเก่าเขาเจ้าว่า
บ้า เลข
อืม
มันบ่ออกดอกโตเก่าว่าซั่น
มันออกไปแล้วมันจะออกอะไร
อืม
จ้ะ
ผู้ใดเขาเจ้าก็บ่เอาแหละเนาะ
ผมก็เลยโทรเอาโน่ผมโน่ว่างั้นน้องไม่มาไปแล้ว
อืม อืม
มิดไม่มีคนรับ ก็เลยเฉยเลย
อืม อืมแสดงว่าต้องติด
อืม
ภารกิจทางอื่นปู่
เออ
จ้า
ติดธุระ
เมื่อวานนี้ก็ไปมุดถ้ำมาปู่
ทำอะไร
ทำ
ถ้ำสีทน
สีทน
พบนางมโนราเปล่า
อ่า อะ
พบพบนางมโนราไหม
โอ
เขาเขาได้
้ ถ้าเจอจะเอากลับมาด้วยอยู่มโนราก็ปู่อืมนะไปถ้ำสีทนแต่ไม่เจอนางมโนราปู่
ใช่
เออ ถ้าเจอจะเอามาบ้านอยู่นะปู่เนาะ
จ้า
อ่ามโนมโนรานี่สวยเด้นะปู่
นี่ก็มีนี่อยู่นี่อยู่ไอ้วัดอะไรนะด่านขพุ
นะ อืม
นู่เคยไปเปล่าเคยเข้าไปเปล่า
ยังปู่ยัง
อันนี้ก็มี มีไอ้นั่นสะมโนราคือกัน
อืม
มีแปลกๆ
อืมอนุญาตขออนุญาตบัตรคำนะปู่ด้วย
จ้าเอาโลดนั่งตามสบาย
ค่ะ
จะไปทรมานสังขารเท่านั้นไม่ได้
อืม สายบู๊สายบุญ
ใช่
นะปู่
ใช่
เป็นไงมั่งปู่ต่องวด มีอะไรเด็ดๆไหมแบบ
สามสามเก้า
สามสามเก้าอืม
เดี๋ยววังมันออกเก้าสามสามแค่นั้นละ
ถาม อืมถามปุ๊บได้ปั๊บเลยเนาะปู่เนาะ
อืม
อืม
มันเป็นอย่างนั้น
อืม ถ้า
ทีนี้
ถ้ามาต่องวดนี่ก็คือเป๊ะ
เบ๊ะ
อืม
มีที่เดียว
ค่ะ
ทีนี้ก็เลขล่างแค่นั้นละ
ค่ะเอามาต่องวด รับรองเป๊ะ ปู่บอก
เบ๊ะ
เป๊ะไม่ใช่ไหมปู่
ใช่
บน
ตัวไหนนะคะปู่
สาม
บนสามสามเก้า
สามสามเก้า
แค่นั้น
เป๊ะ ปู่บอก
อืม
ใช่ไหมปู่
ใช่
สามสามหก
เคยเป็นทุกที
อืม
มางี้
อืม
ถูกทุกทีละ
อืม
ล่างได้ตัวไหนคะปู่
ยังไม่ทันได้
อ๋อล่างยัง
อืม
ยังไม่มา
อืม
อาจจะมีทีเดียวก็ไม่รู้
ค่ะ
เดี๋ยวปู่จะโทรบอกหรอก
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะปู่
อ่าไอไอตอนโทรบอกนี่แหละปู่ที่มันไม่ได้เนี่ย
ใช่
อ่า
อันเราระวังสามสามหกมันจะมาอีกไหมเนี่ยปู่
อืม
ก็
อืม
ถามเอา
จ้ะ
บอก
อืม
กงกงก็ไม่ได้เห็นแค่นั้น
อ๋อ
จ้ะ
ค่ะ เมื่อเมื่อเมื่อกี้นี่บอกเขาไปสามหกเขาว่าอะไรนะ
บ้า
บ้า
เลขอะไรมันจะมาออกตัวเก่าเพิ่นว่า
อาจจะบอก
ไอ้คนอยู่งานนั่นแหละหลายๆเขา
เออ
คนไม่ใช่น้อยๆนะอืม
เจ้าอยู่งาน จนเขาถามว่า อั่น
อืม
บอกว่าสามหกอันขายบ้านขายเรือนไปซื้อโลดเด้อว่าซั่นนะบาดนี้เขาเจ้าก็เลยบ่เสียบาดนี้
เออว่างได้ก็แม่
ว่าอันขายบ้านขายรถไปซื้อโลดเด้อว่าซั่นสามอันหกหันว่าซั่นเพิ่นว่าบาดนี้ซุมนั้นผันบ่เสียบาดนี้ซุมมาแต่ขอนแก่นก็มาหั่นนะ
ค่ะ
บัดเลขออกแล้วไปย่างไปแล้วได้หลายปานใดล่ะเลขสามหกหันว่าบ่เดียวบ่ได้ซื้อ
เออ
คือบอกว่าให้ขายบ้านขายรถไปซื้อว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
ก็บ่เอาแหล้ว
อืม
ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันจะมาอย่างนั้น
อืม ใช่ไหมปู่
ใช่ ทีนี้ไม่ไหมไม่เป็นอะไร
ไม่ ใช่ไหมปู่
ใช่ ทีนี้ไม่ไหม
ไม่ไหมใช่ไหมปู่ ทีนี้มามาเที่ยวนี้ไม่ไหม
ไม่ไหม ไม่ไหมทีนี้มันจะได้เข้า
อ๋อ
ถ้าเข้าทีนี้ยาว
ใช่ไหมปู่
สาธุ
ใช่
ปกติถ้าเข้านี่กี่งวดติดปู่
เจ็ดแปดงวด
เจ็ดแปดงวดติด
เบิ้ลเลยทีนี้
เบิ้ลเลยใช่ไหมปู่
เบิ้ลเลย นี่ก็บานตูม
อืม
ที่ไปเอาเทียน
ค่ะ
ปู่ฤาษีสาวควาย
ค่ะ อืม
นี่ละอยู่ข้างล่างปูนะ
อืม
ไปเอาบ้านตูมไปเอาเลขบ้านตูมนี่แน่นอนเลย
อืม เลขบานตูมถูก
เลขท้ายสามโตวเป๊ะเลยว่ะบ่ได้กลับได้หยังซื้อลอตเตอรี่เขาเจ้าถือ
เลขท้ายสามตัวผู้บอกว่า แกไม่รู้
อืม
บ่แม่นน้อย
ซื้อลอตเตอรี่เอาศูนย์หกหกว่างั้นแกมาบอกมัน
อืม ค่ะ
ทีนี้เจ้าของมันโน เจ้าของอยากได้ผัวอายุหกสิบแล้ว
อืม ค่ะ
อืม
เป็นฤาษีคือกัน
เอ้า เป็นฤาษียังจะอยากได้ผัวอยู่เหรอปู่
อยากได้ผัว
อ้าว
นุ่งลายห่มลายคือกันล่ะ
งานโอ้ งานเข้าถึงอ่ะ
มีมีผัวใหม่มีผัวเก่าอยู่ แต่ว่าผันเอาผัวน้อยผัวน้อยผันหนี
อ้าว โอ
ห้นีแล้วผันอยากได้อีกบาดนี้
ค่ะ
อยากได้อีก
เออ ฤาษีอยากได้ผัว
เออฤาษีอยากได้ผัว
ฤาษีอยากได้หัว
อ้าวมีอย่างนี้ด้วยนะปู่เนาะ
ไม่อย่างงี้ผมหนักกระปูอีกหนัก
อ้าว
ผมใหญ่
เหรอ
เออ
แล้วแล้วเจอตัวได้ที่ไหนเนี่ยปู่ฤาษีอยากได้ผัวเนี่ย
จะไม่ค่อยอยู่หรอก
ต้องโทรเอา ก็ไม่เขาอยู่ก็อยู่บรรตุม
อ๋อ
จะไปอยู่สวน
อ๋อ
อยู่บ้านตูม
บ้านตูมบ้านตูมนี่ไกลจากนี่ไหมปู่
ก็
อยู่นู่นน่ะลอโซ่
อยู่ ก็โทรพี่ใส่เอา
โอ
ลอโซ่
้
ไม่ออก
อืม
เอา
อยู่ลอโซ่
อืม
แต่ว่าอั่นแกบ่บ่รับโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ว่าแกเอาผัวอีกแล้วว่าซั่น
อืม
เอาพวกอีกแล้วได้อีกแล้ว
เลยบ่ได้ไปหาแก
ผมผมนี่เยอะกว่าปู่ใช่ไหม
มัน
ผมว่านั่นดอกเป๋ๆแต่ว่าอั่นเคียงเออลงมาแค่
เป สั้นแค่
แค่หลัง
เออ
บา
แค่หลังเลยบายอยู่
จะจะจะไปตามจะไปตามสัมภาษณ์ว่าจะทำยังไงถึง เอ่อหกสิบปีแล้วยังจะอยากได้ผัวนี่นะ
แกตันห้าครับไม่ใช่อะไรอะ เป็นอย่างนั้น
เป็นฤาษีเนาะฤาษีหญิงฤาษีหญิงเหรอปู่ฤาษี
เลยที่ ที่ยิง
ฤาษีหญิง อืม
กับบ้านห้วยการเรื่อง
อืม
เออถ้าหนูอยากสัมภาษณ์
ค่ะค่ะ
เยอะ
อืม ที่ไหนนะ
นี่บ้านห้วยกันเรื่อง
ที่ไหน
เลยปากคาดไป
เลยปากคาด
เลยปลาคาดไป
อ๋อ
มีแต่แนวเดียว
อ๋อ มีแต่ฤาษี
มีแต่ฤาษี
ดงฤาษีว่างั้นเถอะปู่
ดงฤาษี
เที่ยพวกเพิ่นเป็นร่างทรง
อืม โอ
นะหลาย้พวกเพิ่นเป็นร่างทรง
บ้านห้วยอะไรนะคะปู่
ห้วยกันเรื่อง
ห้วยก้านเหลือง
อืม
เลยปากคาดไป
อืม
บ้านห้วยกันเรื่องเข้าไปโหลดนั่น
อืม
มีแต่แนวเดียว
มีแต่แนวเดียว
มันน้องมันแดงมับจากว่าวอะไรไม่รู้เรื่อง
อ่า อ่า แต่บ้านบ้านนี้แหละปู่บ้านบ้านคนที่หกสิบปีอยากได้ผัวเนี่ยฤาษีเนี่ย
อยู่
อยู่ไหนนะ อยู่บ้านอะไร
โคกกลาง
อยู่โคกกลาง บ้านโคกกลางถ้าไปถามนี่เขาว่ายังไงปู่ ถามหาบ้านยายอะไร
อย่าเขี้ยว
ยายเขียว
แต่แกบ่ค่อยอยู่บ้าน
แกไม่อยู่
อยู่ไกลไหม
ถามได้ก็
นานาอยู่ไกลไหม
พู้นแหล้วอยู่อั่น
ไกลไปแล้ว
ลอโซ่พู้นนาเพิ่นอยู่บ้านในบ้านอิหยังบ้านนาบ้านแว้งบ้านนาแว้งรึบ้านอิหยังนี่นะบ้านแว้งบ่รึบ้านอิหยัง
อืม
บ้านบ้านแวง
บ้าน
บ้าน
อ๋อ
ไอ้
ตูม
บ่เลยเลยสะพานไปสะพานใหญ่หม้องบ้านอันอิหยังเราไปอะนะบ้านสะพานใหญ่ที่เข้าโซ่หั้นแหมบ้าน
อืม
โน
อิหยังเกาะ
อืม
แกไป อั่นเฮ็ดนาปังอยู่พู้น
อืม
แกบ่
ฤาษีเฮ็ดหน้าใส่ชุดลายบ่เป็นอ่ะ
บ่แกก็ใส่ชุดธรรมดานี่ล่ะ
บ่
หัวพอ
แต่ว่ายามนั้นเขาเจ้าก็
ทอดแล้ว
อืม
ใส่ชุดขาวชุดหยังไปหั้นนะแต่ว่าผมหั้น
อืม
คุย ว่า
อืม
โกนคือกันน่ะ
จะคล้องเป็นฤาษีแต่ว่าอยากได้พวด โอ
อื้ ม
ย
โอ๊ยก็เรื่องของเพิ่นก็เพิ่นยังไว้นี่เพิ่นเดี๋ยวนั่นเพิ่นเพิ่นสิว่าอีก
อย่า ทำตามนะ
อืม
ฤาษีนี้ก็มีเมียคือกันละเขาก็เลยอยากทำตาม
อ่า อ่า
เพิ่นก็มีอยู่ผู้ผัวเพิ่นหั้นป่วย
อืม
พระก็อยากได้เมียคือกัน พระครู ก็ว่าปู่ก็เลยบอกอย่าทึกเด้อสึกแล้วจะตายบอก
อืม
ได้ดูเมียสามเดือน ตายแล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้
อืม
อยู่ราทวัน
อืม
เรียบร้อย
จ้า
เนี่ยเออแม่บรรทาไปขับรถผ่านเจออยู่เมื่อกี้นะอืม
ทีทีนี้เข้า
ทีนี้ ทีนี้เข้าใช่ไหมปู่
เข้า ทีนี้ได้ค่าน้ำมันแท้ไม่ต้องไปตรงอื่นอีกแล้ว
ค่ะโอ้
โอ้ไปโลด
เหนื่อย
อืม
ถ้าไปแล้ว
สา
อย่าว่า
ก็มันจะลายไม่ใช่อะไรหรอก
ค่ะอ๋อ
มันบ่แม่นลายมันไปเจ้าหม้องเคย
ค่ะ อ่
ลอง
ไปก็
า
ดู
ไป
ค่ะ สาธุปู่ขอให้เข้าเต็มเต็มเนาะปู่เนาะ
อืม ระวังหัวใจจะวาย
โอ้
นั่นนะ
สาธุเลขตัวนี้ระวังหัวใจจะวาย
โอ้ยอั่น ยามใดก็ถ้านั่นเพิ่นโทรไป
ใช่
เออ
พู้นล่ะบางทีก็สิจ้อๆพู้นล่ะเพิ่นโทร
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวโทรให้มาหรอกใจเย็น
เลขล่าง เลขล่างหั้นนะ
อะไรนะปู่เลขงวดนี้ระวังหัวใจจะวาย
ใช่
ขอให้มานะปู่เนาะ
มาแท้ ถ้าเป็นอย่างนี้ทุกที
อืม ใช่ไหมปู่
ไม่ค่อยพลาด
ค่ะเดี๋ยวส่องส่องตัวเลขให้ FC ดูก่อน ตัวนี้ระวังหัวใจสิไหวปูวาพี่น้องค่ะ
อ่า
สามสามเก้ากันสามสามหกขันมาออกนี่โคตรขันออกตัวนี้มาอีกนี่สามสามหกมานี่คนสิหัวใจวาย
หัวใจว่า
วายตัวเก่าเก่า
เนาะตัวเก่าๆตัวเก่านี่เราตัวเก่าๆนี่เรามันกินเงินแสบเนาะปูเนาะ
แม่น
ใช่
อ่าพี่น้องค่ะปูฤาษีนาโค
มันล็อกนะ
อ่า
มันล็อก
ล็อกได้ล็อกไปงวดนี้ปูว่าหัวใจสิวายละตัวนี้มาแล้ว
ใช่
เออล็อกได้ล็อกไปปูว่าจังได้ก็มาหัวปู
ปู่ฤาษีนาโค
ใช่
อืม
สามสามเก้าระวังสามสามหกค่ะ
ใช่
ระวังหัวใจวายเนาะค่ะปู่
อืมเลขตัวนี้คือว่า
ใช่
ล็อกจังได้ก็ต้องมาปูว่า
ล็อกไว้แล้วตอนนี้
ล็อกไว้แล้วเนาะเลขตัวนี้ล็อกไว้แล้วมันบ่ปู
ล็อกไว้แล้ว
ล็อกแล้ว
ค่ะโอ้สาธุปู
สาธุค่ะ
กลัวแต่ว่ามันจะซื้อไม่ได้แต่เขาจะอั้น
อืม ใช่ไหมปู
ซื้อลอตเตอรี่เอา
ใช่
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะเลขตัวนี้อะไรนะปู
ใช่ ใช่
กลัวแต่จะอั้น
กลัวจะอั้น
ค่ะ
แค่นั้น
อ่า
วันบางยานี่เพิ่นให้อิหยังหัน
ปูผมผมขอดูผมหน่อยปูขอดูผม
อันอิหยัง
อืมอืมอืม
เก้าสองนี่หยังไอ้อิหยังก็ว่าบางยานี่โอ้ยจนว่าบ่มีหม้องสิซื้อ มันอั้นเลขตัวนี้เก้าสองบ่มีหม้องขาย